ลุ้นกันต่อ นักร้องหนุ่มไม่คิดทำหมัน แม้ตอนนี้จะมีลูกสี่คนแล้ว ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อแฝดสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มบีมกวี ตันจรารักษ์ หลังออย อภิพร ภรรยาคนสวย เพิ่งให้กำเนิดลูกแฝดหญิงอีกคู่ น้องไอวา น้องอัญญา ได้ สิบแปด วัน บอกเลยว่าครอบครัวตอนนี้ทั้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยความน่ารักสุดๆเลยครับ โดยล่าสุดหนุ่มบีมได้ออกงานอีเวนต์ และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องลูกๆว่าตอนนี้มีลูกสี่คนก็พอใจแล้ว ไม่ไหวแล้ว เพราะมีลูกก็ต้องมีเงินและใช้จ่ายอะไรมากมาย แต่ทางด้านของภรรยาบอกว่าไข่ที่เก็บไว้ยังเหลือ และไม่อยากทิ้ง และเมื่อถามถึงเรื่องการทำหมัน หนุ่มบีมเผยว่าไม่คิดทำหมัน เพราะยังไงแล้วก็รักเดียวใจเดียว และไม่ยุ่งกับใครแน่นอน เอาเป็นว่างานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีลูกแฝดหกไหมสำหรับบ้านนี้ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ